ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวนหลังห้องนะครับผม นี่นะครับผมหลังห้องเด้อพี่น้องเด้อ ห้องพักนะครับผม อันนี้เป็นหลังห้องพักนะครับผม หลังห้องพักก็มีกล้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม กล้วยเกาะใหญ่เลยนะครับ หลังห้องพักนะครับพี่น้องครับ <coughs> อยู่หลังห้องพัก อยู่ข้างๆ คอกเป็ดคอกไก่นะครับผม บักพริกก็ยังคือเก่า กะเพราก็งามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้หนุ่มบิมพามาเบิ่งตัวนี้นะครับผม บ่อหอยเชอรี่นะครับผม หอยเชอรี่น้ำใส จักใสบ่ใสเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าใสไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าหนุ่มบิมเอาไอ้ที่เป็นน้ำหยดลงนะครับผม แล้วก็ปล่อยเข้าไปลงข้างนอกนะครับ ปล่อยน้ำหยดจังซี่เลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ได้ถ่ายน้ำตลอดนะครับผม ให้เขาเปลี่ยนน้ำตลอดเวลานะครับผม อันที่ใสบ่ใสก็ <laughs> คิดเอาว่าใสเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่า พี่น้องเบิ่งนะครับผม ไข่เขาแตกไปหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไข่เต็มบ่อเลยนะครับผม ตอนแรกนะครับ จะอ้อม จะให้เบิ่งนะครับผม ฮอยไข่เขานะครับ ฮอยไข่เขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฮอยไข่ของเขาเต็มบ่อเลยนะครับพี่น้องครับ เต็มบ่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฮอยไข่ คือเขาแตกแล้วนะครับผม เขาแตกไปหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเห็นบ่หือ <laughs> อยากพามาเบิ่ง แต่บ่รู้ว่าสิเห็นบ่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวน้อยๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอานี่ ตัวนี้ให้เบิ่งนะครับผม นี่นะครับผม ก็จับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ นี่นะครับ เป็นลูกหอยนะครับผม ลูกหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เกาะเต็มอยู่นะครับ พู้นนะครับ เกาะเต็มเลยนะครับผม หลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ พี่น้องครับ โอ้ หลายอีหลี เบิ่งเอานะครับผม เกาะเต็มเลย จะเป็นตัวน้อยๆ เขาเกาะเต็มเลยนะครับ พี่น้องครับ หลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวกำลังใหญ่ก็มี เดี๋ยวหนุ่มบิมจับให้เบิ่ง ชุดแรกๆ ที่เอาเข้ามาตอนแรกนะครับ นี่พี่น้องครับ ตัวกำลังใหญ่เลยพี่น้องเด้อ นะครับ เลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังใหญ่เลยนะครับผม นะครับ ฮอยเขาแตกหลายแล้วนะครับผม พี่น้องว่าน้ำใสบ่พี่น้อง <laughs> จักน้ำใสหรือน้ำ จักใสบ่ใสนะครับผม <coughs> นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับผม นะครับ หลายเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็เบิ่งไข่มันเอาเนาะ ว่าไข่มันหลายนะครับผม เต็มเลย <laughs> นะครับผม อาหารให้กินนะครับผม ผมให้เป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกนะครับผม กับเป็นใบหมอนนะพี่น้องเด้อ นะครับ อาหารที่หนุ่มบิมให้กินเนาะ เป็นใบหมอน แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งสุกนะครับผม สลับกันไปนะพี่น้องเด้อ นะครับ ตอนนี้ก็ข้าวเหนียวกัน มันก็ยังเหลืออยู่นะครับ ที่เอาวางไว้ ก็เลยบ่ทันเอาใบหมอนมาให้กินนะครับ เขาก็กินใบผักบุ้งนำแน่นะครับ แต่ว่าจักหน่อยใบผักบุ้งก็น่าจะเบิดแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามันหลาย มันหลายเกินนะพี่น้อง <laughs> นะครับ แต่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนุ่มบิมย้ายไปแล้วนะครับ อีกบ่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม มันจะมีอีกสองบ่ออยู่ทางพุ้นนะครับผม อยู่ทางหลังไอ้ห้องเก็บของนะครับ มันจะมีไอ้ที่ว่างอยู่หม่องนั้นนะครับผม เอาไอ้ไปไว้เด้อพี่น้องเด้อ ย้ายพ่อแม่พันธุ์ไปไว้ตรงพุ้นนะครับผม กำลังไข่คือกันเด้อพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวหนุ่มบิมจะพาไปเบิ่งโซนทางพุ้นนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งโซนทางพี้ก่อนนะครับ กำลังใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คันคนอยู่บ้านมาเห็นก็สิว่า โอ้ เลี้ยงไว้เฮ็ดหยังนะครับผม อยู่บ้านก็หลายนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้หนุ่มบิมบ่ได้อยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มบิมอยู่ต่างประเทศมันก็หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นประเทศทะเลทรายพร้อมนะครับผม อยู่อิสราเอลหากินยากๆ เด้อพี่น้องครับ เราต้องปลูกไว้นะครับผม <coughs> เฮาปลูกไว้ เฮาต้องเลี้ยงไว้ โอ้ยเนาะ <laughs> นะครับผม เฮาต้องเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คันบ่เลี้ยงก็บ่มีกิน คันบ่ปลูกก็บ่มีกิน คือจั่งหมากพริกนะครับผม คือจั่งพริก คือจั่งกะเพรานะครับผม คันบ่ปลูกก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ พริกก็ โอ้ ได้กินหลายรอบแล้วนะครับผม พริก สำหรับพริกกับกะเพรานะครับผม กินจนนั่นแล้วแหละนะครับ ก็กำลังแดงนะครับผม กำลังแดงนะครับ บ่แดงมาก็เก็บไปไว้นะครับผม เบิ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินนะพี่น้องเด้อ นะครับ ลดต้นทุนไปได้ ก็ถือว่าในส่วนหนึ่งนะครับผม เฮาเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงหอยเลี้ยงหยังไว้ เดี๋ยวจับให้เบิ่งใหม่อีกดู ทางพี้ อึ๊บ นี่พี่น้องเด้อ กำลังใหญ่เด้อพี่น้อง ในชุดแรก นี่ประมาณ 2 อาทิตย์ได้บ่ครับ จากตัวน้อยๆ ที่ให้เบิ่งตอนแรกนะครับผม มาฮอดนี่ก็ประมาณ 2 อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ประมาณเดือน ผมคิดว่าประมาณ 2 เดือนก็น่าจะกินได้นะครับผม น่าจะพอกินนะครับผม ประมาณ 2 เดือนพี่น้องนะ หนุ่มบิมคิดว่านะครับผม <laughs> เดี๋ยวคันมันใหญ่ ใหญ่แล้วหนุ่มบิมจะมาบอกนะครับ ว่าเฮาเลี้ยงได้จักเดือนแล้วนะครับผม ครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดีครับ